เอ็งเห็นปะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้
เก้าเก้า
เราสิมาเว้าสู่ฟังว่า หมักหมูกระทะจั่งใดให้นุ่มเนาะค่ะ ละลายในปากเลย
ละลายในปากเลย
นะคะ อืม อัน ฮักนะอีสานนี่สิ สิบ่ สิบ่กิน อ่า หมูที่เขาหมักมาแล้วมาเฮ็ดหมูกระทะเนาะค่ะ สิซื้อเป็นกิโลมา เพราะว่าลูก ลูกสิบ่กินเลย ไอ้ เขาหมักสีเหลืองเหลืองนำร้านน่ะค่ะ อืม ก็สิเป็นแนวนี้
ใช้หลังเท้า
เราสิซื้อมาแล้วก็มาหั่น หรือบ่ก็ซื้อหมูสไลซ์มาก็ได้พี่น้อง ซื้อหมูที่เขาหั่นแล้วมาหมักเนาะค่ะ
มันก็มัน
วิธีการหมักของเราที่สิ สิให้มันนุ่มนะคะ เราเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง อ่า เราก็ปรุงรสด้วยซอสก่อนเนาะ เราก็เอาซอส อ่า น้ำมันหอย แล้วก็ซอสแม็กกี้เราก็ได้พี่น้อง แล้วก็รสดีลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็
มันกดมั่ว
อ่า ตามด้วยสับปะรดนะคะ ไอ้ตัวสับปะรดเนี่ยล่ะพี่น้องที่เฮ็ดให้มันนุ่ม
บอกหลายรอบแล้วมันไม่เล่นแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเราก็ต้องกำหนดระยะเวลาให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง บ่แม่นว่าเราสิหมักแบบได้โดนโดนเนาะค่ะ
เบื่อ
เราเอาสับปะรดลงไปแล้วเราก็ขยำขยำพี่น้อง ขยำขยำ แล้วก็ปล่อยหมักไว้สักประมาณ อ่า
ดูของพี่เล่นยังอ่ะ
สิบห้านาทีเนาะค่ะพี่น้อง เราก็เอาสับปะรดออกเลย
มากเลยนะเกมเนี่ย
เอาสับปะรดออกจาก อ่า เนื้อหมูที่เราหมักเนาะค่ะพี่น้อง แล้วหลังจากนั้นเราสิกินยามใดก็ช่าง
แต่พี่เล่นก่อนไง
เวลาเรามากินนี่พี่น้อง เราสิมีความรู้สึกว่ามัน มันนุ่ม นุ่มแบบ แบบธรรมชาติน่ะ บ่แม่น บ่แม่นนุ่มแบบคือร้านเขา
บอดได้ยัง
ร้านเขาเราบ่รู้ว่าเขา เขาใช้อิหยังเนาะที่เฮ็ดให้มันนุ่ม
เกมนี้ยัง
แต่ว่าอย่าง อย่างเรานี่คือเอาแบบบ้านบ้านเลย บ่ต้องใส่หลายพี่น้องสับปะรดใส่ซีก ซีกหนึ่ง ซีกละคำที่ไอ้เขาหั่นขายน่ะค่ะพี่น้อง เกร็ดความรู้เล็กเล็กน้อยน้อยเนาะค่ะ เอามา เราก็สิได้หมูนุ่ม ละลายในปากเลย เด็กน้อยกินดีพี่น้องแบบนี้
เฮ้ย
ฮักนะอีสานนี่สิบ่ บ่ บ่ซื้อหมูที่เขาหมักเลย สิมาหมักเองตลอดเนาะค่ะ
ไม่ได้ออก
อืม ก็จะประมาณนี้นะคะ